ออกเนี้ย ไม่เข้าอ่ะ โล่งเลยใช่ไหม
มันไม่น่าเต็ม แบบนี้ เอาเอา หว่านทรายเข้าตาให้ดูดีนะนี่คือทรายผม ดูดี วิชาหว่านทรายเข้าตา ถ่ายใกล้ๆเลย เอาตรงนี้ด้วย โดนออกไปหน่อยโดนไปเออ เอาเดินตาไปอืม เอา เอา ค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกอ่ะแล้วก็ค่อยๆพลิกออกไป ค่อยๆพลิกตัวค่อยๆพลิกตัวไปเอาอยู่เข้าไปตลอดเข้าไปตลอด เข้าไปตลอดแล้วก็ปัดออกเข้ามาปัดออก เข้าตลอดแล้วก็ปัดออก ค่อยปัดออก ค่อยปัดท่องไปเรื่อยๆท่องไปตลอด ไปดูท่องไปเรื่อยๆ ท่องไปตลอด ออกไปท่องตลอดไปเรื่อยๆ ท่องไปตลอดท่องตลอดปัดออก ปัดออก ไป ไปไป ไป เป็นไงบ้าง ท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆ อ่าปัดออกไปปัดออกไป ของของลุงดูได้เป็นไงไม่เป็นไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยใช่ป่ะ ไม่เข้าเลยอันนี้หายแล้วไม่เป็นไร
หายแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย อ่า
กองอยู่แล้วเนี่ยกองกอง
ไม่เข้า กองกองอยู่ ปัดออกไปท่องไปเรื่อยๆท่องออกไป หายแล้ว
มันจะกองอยู่ในตา
ใช่
แล้วก็ปัดออกมันก็ออกไปเลย
ออกไปเลยใช่ไหมท่องไปแล้วมันจะออกมา
ใช่ กองอยู่ในลูกตาแต่มันไม่เข้าตา
อ่า ไม่เข้าตา แล้วมันก็จะออกไป
มันไม่เข้าตาดำใช่ กองอยู่ข้างล่าง
ลองข้างล่างแล้วก็จะก็ออกไปเองเลย
ใช่
ไหลไปเลย นี่วิชาคุณพระ มันกองอยู่อ่ะนั่นแหละมันจะกองอยู่ เอาให้ทางไว้เลย
เหมือนมันเลื่อนลงมาสู่ล่าง
เป็นไงเงยหน้าขึ้นเลยเงยหน้าขึ้น อ่า
ตา
อ่า เป็นไง โอเค ไม่เข้า เดี๋ยวมันก็ออกไปท่องไป ท่องไป หายแล้วเนี่ยหายแล้ว
ครับ
ไม่เป็นไรแล้วไปไปล้างตาหายเลยไปล้างตา
ก็ไปหายตา
ไปล้างตาได้เลย